สวัสดีครับ โอ้ย มื้อนี้แพ้ท้อง
มื้อนี้ได้แนวเปรี้ยวแนวส้มมาฝากเนาะ มาต้อนจ้ะ
มีหยังนี่ อู้ อันนี้เป็นตากินแท้ อันนี้
อันนี้พุทราดอง
ฮะ
พุทราค่ะ หมากกะทัน
หมากกะทันดอง
ใช่แล้ว
โอ้ เขาเฮ็ดมาดีเนาะ เอาในออกเนาะ
แม่น
โอ้ นี่หมากหยังนี่ จะได้
หมากหยังวะ
ฮะ หมากหยังพี่น้อง
จำชื่อบ่ได้
<laughs>
มะดันใช่ไหม
มะดัน มะดัน มะดันแช่วะ โอ้ อันนี้นี่มาเป็น
มะกอก
มะกอก แต่เขาบอกว่ามะกอกนี่ไม่มีเม็ดพี่น้องค่ะ
เขาเอาเม็ดออกเลย
จังว่าเขาว่ามันบ่มีเม็ดเลยข้างในอ่ะ เหรอ เดี๋ยวเราจะกินให้เบิ่ง นี่ นี่
มะม่วงเบา แต่ไม่เบาจ้ะ
กินแล้วก็หนักแน่นอน
โอเค
อ่ะ เลย ว่าแล้วก็เลย ไม่ได้ซิม
ดู นี่ นี่ พรีเซนต์นี่ก่อน นี่
อะไรน่ะ
น้ำจิ้มสูตรฉันทำเอง
สูตรทำเองเหรอ
ใช่
มีช้อนไหม
ไม่มี อันนั้นแหละ คุยเลย
นี่ลอง อันนี้แจ่ว
พริกเกลือธรรมดานะจ๊ะ
โอ้ สีแดงจึ่งขึ่ง มา ลองพี่น้อง พี่น้อง เขาว่ามันบ่มีเม็ด เฮ้ย บ่มีเม็ดอีหลี เม็ดมันอยู่ไสล่ะ
ใหญ่ๆ มันเนาะ
เดี๋ยวลองชิม กินพร้อมกันไหม
อันนี้สูตรฉันเอง
นี่สูตรเธอเองเดียว
ใช่แล้ว เป็นไง
อื้อหือ บอกเลย
อะไร <laughs> บ้า อุ้ย มียางพร้อม
นี่ของปลา
น้ำแบบสไลด์ มีอยู่ที่ชู สูตรกระเทินนะเนี่ย เธอรู้ไหมเนี่ย สีน้ำปลาหวาน ก็ว่าน้ำปลาหวานนะ
กินโลด
ผสมผสาน
แข้วดีๆ เอาโลดค่ะ ยอมค่ะ
อุ้ยจ้า โอ้
ผมคือดีเถอะวะ มาจ้าพี่น้องจ้า
หอมข้าวคั่ว คั่วเอง
นี่แซ่บ ก็จะกินเป็นเนี่ย ไปอยุธยามั้ง ไปยืนกินอยู่งานหน้าร้านเขา กินเป็นตาแซ่บ คนมาซื้อนำว่าซั่น ก็เลยติดใจ
สายเปรี้ยวต้องมะม่วงเบาเท่านั้น
ไม่หวานไม่จิ้ม อ้าว เบิดด้วยเลยครับ เขาเอิ้นหมากอิหยังนะ
มะกอก
มะกอก มะกอกโอลิฟ
ซิมหมากพุทรา
โอ้ย เม็ด กินให้มันรู้กันไปข้างหนึ่ง มึงพี่น้องคะ เอ้ย ครับ
มันเป็นจั่งใด มาดันสิ ทำไมต้องดันอ่ะ
กินของส้มสู้เพิ่นบ่ได้หรอก มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน
ไม่เห็นจะเปรี้ยวเลย
แซ่บครับ แต่มันมีเหล็กมีกัดกลมๆ เลยพอเลย บักกะทัน
ไหนชิมมะกอกฉันเป็นยังไง
สุดยอด ตัวหมากกะทันน้อยบ้านเฮาบ่ได้หรอก
แต่น้อยบ้านเฮามันหอมเนี่ย
หนอนทั้งหลาย นี่พี่น้อง
ลูกกินสดไหมล่ะ มะกอก กัดลูกน้อยๆมันก็น่า
อ๋อ กัดเลย กัดคัก อันนั้นนะ อย่างกัดปากว่า หน้าหนาวแล้วเด้ ปากฉันแตกคนนี้
ใกล้แล้ว ใกล้สิแตกแล้ว ถึงศอก
เอาค่ะ กินค่ะ
หอม
ฮะ
หอม
เอาหอมไปละ โอ้ คนละหอม อื้อ คุณน่ะ
หนีไปแล้ว
ไม้ยังดูดกันเลยคุณน่ะ พี่น้องค่ะ
บอกให้หอม ไม้ยังคิดอย่างปะเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ ต่อค่ะ ฉันชอบกินอันนี้ หมากยังนะ
มะดัน
มะดัน อยากนำกันมาพี่น้อง ส้มแถววะ เอามือบีเบิ่งล่ะพี่น้อง มันบ่มีในอีหลีเด้ เด้ ลองแจ่วอัน เพิ่นพรีเซนต์นักพรีเซนต์หนา
แซ่บเนาะ
แต่อีหลีเด้อพี่น้อง จาดโลด
ออกสิแซ่บ
กูว่ามันกินปลาแห้งบูด
ไม่ เธอรู้ไหมที่นั่นคืออะไรนะ ใส่กุ้งนั่นน่ะ
เคยเหรอ
กับเคยกุ้งอ่ะ เคยกุ้งแท้ มีแต่กุ้ง
มันบ่หลันบ่แซ่บ
บ้า
เนี่ยพี่น้อง ไปหามากินนำกัน ยามง่วงๆ บ่ส่วง ซัดเข้าไป คำยังไงโตๆ เลยค่ะ นะ ฉ่ำมาก ฉ่ำเวอร์ แซ่บได้เลยอะ อร่อย ฉันยอมของส้ม สู้บ่ได้ เอาละครับพี่น้องค่ะ เนาะ <coughs> มื้อนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปหาแนวมาแก้ก่อน ลืมแนวแก้ ส้มแข้ว <laughs> มื้อนี้ก็มีของมาต้อนมาสู่พี่น้องคือเก่าแล้วครับนี่ ของส้มๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นหมากกะทัน หมากกอก อิหยังเนี่ย มะดัน นี่มะม่วงเบา แจ่วสองแบบ ผู้ใดอยากก็ไปหาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ของเปรี้ยวๆส้มๆ เพิ่มวิตามินซีพร้อมให้ร่างกาย มื้อนี้เฮาสองคนปุ๊เจ channel ไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามเราสองคนด้วยนะพี่น้องนะ เป็นกำลังใจให้กัน ฮักแพงพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ